สวัสดีค่ะอ.เอก
สวัสดีครับ
โอ้ยคือสีโศกหลายเนาะทางนั้นคือสิหมานคักเนาะ
โอ้ย มันกับว่าปันไดหรอกครับ
โอ
อืม้
ยบ่มักแล้วไปมัก
ประมาณปัน
ไปมักบักสาม
อืมมันบ่อันเนาะ มันบ่อันไปมัดตัวมันอันบ่ครับ
เอามักติดบักเก้าเนาะบักเก้าบักเก้าหาหาเก้าไปจั่งซั้นเก้าเก้าไปจั่งซั้นมักไปจั่งซั้น คิดเบิ่งโลด
มาครับหาเก่าๆมันมาตามเอ่อตำราอยู่ได้ตามวิเคราะห์อยู่เนาะครับ
แม่นจ้ะแต่
แต่ว่ามันนั่น
ไปอยู่หลักหลักร้อยหลักอันสิบไปพุ่น
ครับ
เสียดายหลายใคร
แต่เขาไป วิ่งได้เนาะครับไปวิ่งได้
แม่นอยู่ดอก
ไปออกกำลัง ครับ
แม่นแม่นโอ้ยคือสิได้หลายซั้นดอกคิดอยู่ดอกเพิ่นคือสิได้หลายแท้เพิ่นฟันเลขบ่หลายตัว อืม
ครับ
งวดนี้เป็นจั่งใดเฮาต่องวดเลยติ
เอาไปเรียกวงย่อยก่อนนะครับจะให้ตัวเด่นๆไปก่อนเนาะ
อ๋อเอาไปหาจับฉลากกินแบ่งทิ้งไว้ก่อนเนาะ
ครับ เพราะว่ายังพิจารณายัง
จ้า
บ่คักอยู่ครับเดี๋ยวนี้กำลังเบิ่งใหม่อยู่ครับเบิ่งเบิ่งแล้วเบิ่งอีกอยู่ครับ
อืมคือทันได้ขาดปานใด
ท่านขาดครับ เพราะว่าผม ผมเบิ่งแล้ว จากเมื่อวานว่าสิให้สามไป ออกกำลังกายบ่แม่นดอกครับ มันสิเป็นแปดนะครับ เพราะว่าผมก็บอกสองควบอยู่มีสามมีแปดแต่ว่าตัดสามออกซะก่อนมันสามนี่อาจจะเอาไปล่างนะครับ
อืม จ้า
เอาสามไปล่างเป็นหกสามเนาะครับเป็นสี่นะ
อืม
แต่บ่แม่นว่าตัด
อืม
นะครับ
จ้า
แล้วเสียวเอาแปดมาออกกำลังกายทั้งเครื่องนะครับ
อ๋อวิ่งหนีวิ่งบนแปดบ่จ้า
ครับ ครับ
ค่ะ
วิ่งบนแปดเลยครับ
จ้า
แปดหกเจ็ดเป็นสี่นะครับ
แปดหกเจ็ด
แปด เจ็ดเป็นสี่นะครับ มันมันหนาสิไปเองสั้น
แปดหก
แปดเจ็ดสองนะครับ มันหนาสิเป็นเท่านี้นะครับแต่ก็ท่านขาดนะครับกำลังเบิ่งอยู่
อืม จ้ามีหางไหนแน่ก็จ้า
ครับ เดี๋ยวเอาไป สามชุดเนาะครับสามชุดก่อนเนาะ
จ้า
อ่าไป พิจารณาเบิ่งก่อนเนาะครับ
ค่ะ
เอา แปดเจ็ดสอง
แปดเจ็ดสอง
นะครับ แปดสี่เจ็ด
แปดสี่เจ็ด
แปดเจ็ดหกนะครับเป็นชุดโต๊ดนะครับ
แปดเจ็ดหกแปดหกเจ็ดจ้า
ครับเป็นชุดโต๊ดไปสักก่อนเนาะครับ
อืม
แล้วก็ เอาหาสามไปเป็นรางเนาะครับเนาะ
หาสามนี่เป็นล่าง
ครับ ครับ
จ้า
นี่แหละครับเอาไปไปตามชุดแช่ก่อนไป เอาไปพิจารณาเบิ่งก่อนครับว่ามันบ่ทันได้ฟันขาดเนาะครับเนาะมันมันยังมือแรกอยู่
แม่นค่ะ คือปล่อยแต่ต่องวด
เดี๋ยวจังติดตาม
จ้า
โค้งสุดท้ายเนาะครับเนาะ
ค่ะก็รอโค้งสุดท้ายคือเก่าเด้อค่ะ เด้อ
ครับเออเอาแปดไปพิจารณา
ค่ะ
ตัวเดียวก่อนครับเออที่เด่นเด่นๆมันเนาะครับเนาะครับ
จ้าเด่นค่ะคือแปด
ครับผมครับต้องมีแหละครับต้องมีแปดนะ
อืม อืมจ้าจ้ากะสั่นกะสิรอโค้งสุดท้ายกันว่าจังใดก็ได้แต่ว่าถ้าผู้ใดอยากติดต่อทางเพื่อนบ้านก็ตามเบอร์โทรคือเก่าเนาะ
ครับผมครับ
จ้าจ้าโอเคโอเคค่ะรอโค้งสุดท้ายเด้ออเอกคันจังใดก็ทักมาเด้อจ้า
ครับผมครับ
ค่ะค่ะบ่รบกวนเวลาขอบคุณค่ะสวัสดีจ้า
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
หลังจากจบสัมภาษณ์ทางอเอกแล้วเด้อพี่น้องนี่ค่ะ สถิติงวดก่อนจ้ะงวดเก่าวังหันเขาสี่สองสองสี่ของเพิ่นเนาะค่ะ เบิ่งแน่พี่น้องเลขบ่หลายหางเด้แต่ว่าสาวบรรณาบ่มีดวงกับเพิ่นอีหลีจ้ะมักแต่หาเก้าเก้าหาเก้าเก้าหาอยู่นี่ล่ะโอ้ยมักเลขติดเก้า เก้าสามพัดบ่เอางึดหลายจ้ะ งึดงึดเอ้าค่ะเดี๋ยวสาวบรรณาจะทวนตัวเลขให้ฟังเนาะค่ะงวดใหม่ในงวดวันที่สิบหก มิถุนายนหกเจ็ดอเอกคนเมืองเลยเพิ่นให้มาแบบนี้ก่อนเด้อจ้ะวิ่งบนนี่เพิ่นให้มาวิ่งแปดเม็ดเดียวโตเดียวโคโล สำหรับสามตัวแปดหกเจ็ด แปดเจ็ดสอง แปดสี่เจ็ดเป็นคู่โต๊ดเด้อพี่น้อง คือเลขภายในสามตัวนี่ล่ะจ้ะ สำหรับเลขบนแต่ว่าเลขล่างนี่เพิ่นฟันให้วิ่งสาม ห้าสามตัวเดียวโคโลเข็นๆพี่น้องจ้า เลขบ่หลายหางค่ะถ้าเลขอเอกเขาก็สิแตกสามตัวก็มีมาให้เห็นเนาะจ้ะแต่เพิ่นบอกว่ารอโค้งสุดท้ายเพิ่นสิฟันให้อีกเที่ยนึง นี่จ้ะงวดเก่ากับงวดใหม่พิจารณาเบิ่งพี่น้อง ค่ะ เดี๋ยวสิเขียนกำกับให้เบิ่งด้วยค่ะงวดเก่ากับงวดใหม่กับเก่าของเพิ่นเข้าไปที่สองสี่สี่สองเข้าไปเลขล่างเนาะ จ้ะ ก็พิจารณารอเบิ่งค่ะรอซ้อมค่ะรอซ้อมโค้งสุดท้ายเนาะค่ะจอมือจอเว้นเราสิตามให้อีกเที่ยนึงค่ะ กับผู้ใดโศกผู้ใดมันก็ดีใจน้ำค่ะ ผู้ใดบ่โศกบ่มันก็ถือว่าสอบบ่ผ่านก็ตามต่อจ้ะคือสาวบานาเนี่ยล่ะพี่น้อง หาหลายๆอาจารย์หาหลายๆคลิปก็ซื้อแต่เลขที่มันบ่ออกพี่น้องย้อนว่าดวงเอาว่าเป็นหยังค่ะคนมักเลขเนาะพี่น้องจ้า หยิบยกมาฝากมาตอนเพื่อเป็นแค่แนวทางเนาะค่ะ ผู้ใดมีแนวทางก็อย่าลืมเด้อค่ะ เอามาฝากมาตอน เอฟ ซี แฟนช่องน้ำเน่ค่ะ ตามนี้ค่ะแคปหน้าจออันนี้ก็เพิ่งต่องวดเนาะพี่น้องยังอีกหลายมือหลายเว้นค่ะเพิ่นก็ปล่อยตั้งแต่ต่องวดเลขออกปุ๊บเพิ่นก็ให้มาปั๊บจ้ะ ทุกคลิปทุกวิดีโอก็ย้ำคือเก่าค่ะแค่แนวทาง พิจารณาจบสมฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์เปิดค่าการมองเห็นจ้า ตามนี้ได้เลยค่ะ รอเด้อค่ะหลายอาจารย์เขาหลายอาจารย์หลายคลิปเดี๋ยวสาวบ้านนาจะเฮ็ดคลิปย้อนให้ดูว่าอาจารย์ใดเขาเนี่ยค่ะ ช่วงนี้ก็ ติดตาม อาจารย์ที่เพิ่นปล่อยมาเนาะค่ะต่องวดเพิ่นก็ปล่อยมาจังเจ๊น้องคายจังซี่มันก็ปล่อยมาต่องวดสาวบ้านนาก็ลงไปตามมื้อวานนี่ค่ะเลขออกปุ๊บก็ลงไปเลยจ้ะ ต่อมาก็ออกอีกนี่ละจ้ะ ผู้ใหญ่ใจดีรอเด้อค่ะ เขาอีกแล้วสองงวดติดกับงวดแรกอะ เขาสามตัวแตกงวดว่างหันกับเขาสองสี่สี่สองแล้วงวดต่อไปมาแล้วจ้ะเดี๋ยวรอค่ะเดี๋ยวสาวบ้านนาจะฟ้าว อ่าหยิบยกมาบอกมาฝากมาตอนให้ไปหาจับฉลากกินแบ่งไว้ก่อนเนาะค่ะสำหรับผู้ใหญ่ใจดีปู่ลึกลับรอเด้อจ้า เอาพี่น้องคลิปนี้ขอให้พี่น้องแฟนช่อง เอฟ ซี เฮงๆรวยๆปังๆในงวดวันที่สิบหกมิถุนายนหกเจ็ดจ้ะคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ไปแล้วจ้ะสวัสดีค่ะ
ยะถาวะริวะหาปุราปาลิปุเรนติสาคะลังเอวะเมวะอิโตทินัง เปตานังอุปกัปปติอิชิตังปะชิตังตุมหัง ขิปปะเมวะสมิชฌันตุ สัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนะระโสยะถามะนิโชติระโสยะถาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนะสีลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง
สาธุ